แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมก็นี่ผมก็มาเจอกับคนทำบั๊กนะครับผมนี่เลยนะเข้าทีมพี่แกนะครับผมก็ถามว่าทำบั๊กยังไงนั่นเลยนะครับ ก็เป็นบั๊กนะครับผมคือ เนี่ย ผมกดเริ่มเกมไปแล้วดูดิวิหมดแล้วนะวิหมดแล้วดูดิวิเหลือศูนย์แล้วนะครับผมแต่ไม่สามารถกดได้นะครับผมผมไม่รู้ว่าเขาทำบั๊กหรือว่ามันเป็นที่เกมนะครับผมอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าตอนนี้ผมก็รอมาค่อนข้างนานแล้วนะผมคือกดเข้าเกมปุ๊บมันจะมีเวลารู้สึกจะร้อยห้าสิบหรือร้อยสี่สิบวิผมจำไม่ได้แล้วนะผมจำตัวเลขที่แม่นไม่ได้ผม คือเขาก็ไม่กดนะเขาก็รอนะผมจนกว่าวิจะหมดเลยนะครับผมผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมเขาไม่กดนะ หรือว่ามันเป็นที่เกมหรือว่ามันเป็นที่การที่เขาทำบั๊กหรืออะไรนะผมเพราะว่าบั๊กอันนี้แบบว่า มันแบบถ้าเรากดมันก็เกมก็จะไม่เรื่องว่าจะคืนแบบนี้เลยนะครับผมถ้าแบบเรากดปุ๊บ ไม่ใช่ดิมันก็จะค้างอยู่แบบนี้เราก็ทำได้ไงคือเราต้องกดออกนะผมหรือว่ามีวิธีอื่นก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะผมก็ คือเจอพวกนี้คือผมมันไม่ได้อะไรหรอกเว้ยมันคือมันเสียเวลาเว้ยมันเสียเวลานะผมคือผมไม่ได้กลัวหรอกแพ้ชนะก็เริ่มใหม่ได้นะผมคือแรงมันก็ไม่ได้ตายนะผมคือมันก็แบบรีลงมาแล้วก็ไต่ไปได้เรื่อยๆถูกปะ ก็แบบไอ้คือแบบ คือมันเสียเวลาเว้ยกว่าแบบจะจับติดอีกแรงได้จับติดแล้วไม่รู้เขาจะเล่นกับเราหรือเปล่าไม่รู้จะเล่นกับเราหรือเปล่าไม่พอยังมาเจอพวกทำบั๊กอีกเหรอแบบ เออนะผมเดี๋ยวผมจะรอสักแป๊บแล้วกันนะผมก็ฝากหน่อยในการกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งผมด้วยเก็บไปเดี๋ยวเรามาดูครับผมว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม มาแล้วผมตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณสามสิบนาทีแล้วคือผมรอไม่ไหวเลยเว้ยคือเยอะกว่าสามสิบนาทีนะผมมาผมปัดเลยแล้วกันนะผมคือนานมากนะครับผมคือผมรอโคตรนานนะผมนานโคตรโคตรอ่ะ คือนานมากคือผมแบบว่าผมไป ไปไงวะเขาเรียก ผมไปกวาดบ้านไปทำมาทุกอย่างเลยว่ะคือคือเกมยังติดอยู่ที่เดิมอ่ะท่านผู้ชมคือโอ้โหคือจะบีบให้แพ้ถูกปะเดี๋ยวเรามาดูเลยว่าเกมจะบีบให้แพ้หรือเปล่านะก็อาจจะเรียวๆเลยนะผมคือไม่ไม่ตัดนะตัดให้น้อยที่สุดละกันนะครับผมมา อ่านะครับก็กดไป แต่ผมเดาไม่ยากนะว่าเกมปรับผมแพ้แน่นะครับผมปรับผมแพ้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมผมให้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลย มา เดี๋ยวรอหมุนแป๊บนึงฮะคือคือไม่ตัดด้วยไอ้เหี้ยคือคือคือมันเสียเวลาเว้ยคือผมไม่ได้กลัวผลแพ้ชนะหรอกผมก็ตามที่บอกถ้าใครติดตามผมมานานผมพูด คำนี้เกือบทุกคลิปนะคือผมไม่ได้สนแพ้ชนะนะผมผมสนแค่ เอ่อทำคอนเทนต์ให้คนดูสนุกสนุกนะผมแต่อันนี้คือมันเสียเวลาเว้ยนะฮะ คือเสียเวลานะครับผมคือเน็ตผมก็ปกตินะมาดูเดี๋ยวมาดูเขาหน่อยนะครับผมเขาชนะตามคาดนะผมชนะตามคาดนะฮะ อ่านะฮะเดี๋ยวมาดูชื่อหน่อยนะครับผมมาดูชื่อหน่อย นี่นะครับ เมื่อกี้ผมชนะสองศูนย์นี่ ดูดิเดี๋ยวดูทีมเขาหน่อยฮะ คือแบบ ท้อนะครับผมคือแบบนี้อ่ะคือผมไม่ได้กลัวผลแพ้ชนะหรอกคือผม อย่างเดียวคือเว้ยผมแบบว่ามันเปลืองเวลาเว้ยเออนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเปลี่ยนทีมไทยมาก่อนนะแป๊บนึงครับผม เอาละผมจับคู่ติดเป็นเรียบร้อยก็เนี่ยแหละกว่าจะจับคู่ติดอีกจับคู่ติดเสร็จแล้วไม่พอเว้ย นะผมจับคู่ติดแล้วไม่พอคือเราต้องมารอดูอีกทีว่าเออ คือเขาอาจจะเล่นกับเราหรือเปล่านะคือเขาจะเล่นกับเราหรือเปล่านี่ก็ยังไม่รู้เลยนะครับผมเออและพอแบบมาเจอพวกทำบั๊กอะไรนี่คือมึงทำเพื่ออะไรคือมันผมไม่รู้นะว่ามันอยู่ที่เกมหรือว่ามันอยู่ที่อะไรนะครับผมผมไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแต่ เออคือผมท้อเว้ยคือมันเปลืองเวลาเว้ยทุกคนเออถ้ามาดูตานี้เออเขากดแล้วตานี้นะผมเออคือ เพื่อผมเซ็งเว้ยคือแบบว่ามันเปลืองเวลานะฮะผมไม่ได้เปลืองผลแพ้ชนะผมคือผมเฉยๆผลแพ้ชนะแต่นี่คือแบบ ไม่รู้ว่ามันเป็นที่เกมหรือมันเป็นที่แบบเขาทำบั๊กใส่ผมนะ คือบั๊กแบบนี้ก็ผมไม่รู้ว่าใครเจอบ้างใครมีวิธีแก้สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับผมเออ เออคือก็ท้อเหมือนกันนะเจออะไรแบบนี้นะครับผมบ่อยๆนะฮะ เอาละผม เกมเริ่มครับทีมชาติไทยผมคิดว่าบุกจากซ้ายไปก่อนแล้วจ่ายไปก่อนไม่ถึงแล้วครับผมแหมเจอพวกแบบนี้ก็ท้อเหมือนกันเนาะบางทีนะผมโอเคป่ะโฟกัสเกมมาดีกว่านะครับผม ก็ดีเคนไรท์ทีมเขาได้เซตเกมขึ้นมาเดอะบุยเดอะบอยเลาะอยู่เลาะอยู่เปิดมาตรงนี้ติดสวยเอาละครับผมสาธุเย็นมาที่ทิติปันทิติปันโอมาทางนี้มีสุพนัทสุพนัทตัวนี้ล็อกเข้าไปด้านในก่อนสวยผมตัวนี้ตัดมาได้และจับไปตรงนี้โอ้โหไม่ถึงธีรศิลป์นะผม เออและยังได้อยู่ตอนนี้สารัชอยู่เย็น เบิร์นสวยเบิร์นไปทิติพันธ์เบิร์นไปที่ไม่ถึงธีรศิลป์นะผมอ่าแล้วทีมก็ได้ส่งขึ้นมาจังหวะนี้ยังติดอยู่ สวยฮะ สุพนัท มาที่ทิติพันธ์ทิติพันธ์เบิร์นมาตรงนี้ไม่ถึงสุภชัยครับผมแหม ทีมก็ได้ส่งขึ้นมาจังหวะนี้ติดสารัตเอารับทีมไทยเราได้บกขึ้นมาครับผมจังหวะนี้ ธีรศิลป์ล็อกหนึ่งทีโอ้โหไม่ได้ติดอยู่จากนี้ทีมก็ได้ส่งขึ้นมาเดอะบอยจากนี้บอลส่งไปส่งกันมาครับผมจะมาฟูโนเฟนเดมมาเคียซ่าเคียซ่าตัดผ่านมาได้เฉยๆจังหวะนี้ธีรทรเอาไม่อยู่เคียโอ้โหโล่งๆง่ายๆนิ่มๆเลยครับผมลูกนี้ โอ้โห <laughs> คือธีรทรเอาไม่อยู่อะเมื่อกี้โอ้โหเอาเคียซ่าไม่อยู่อะผมธีรทรบุญมาทันนะผม แหมหนึ่งศูนย์เลยฮะ เอาครับ ทีมไทยโดนนำไปก่อนจังหวะนี้โอเคแล้วผมก็มาไต่เล็กสนุกสนุกนะครับผมอย่าเครียดนะฮะเดี๋ยวนี้ทีมก็จะได้แล้ววาบิสกะ มาที่ลิซันโด ยกยาวมาตอนนี้ยังติดอยู่ว่าจังหวะนี้สวยครับมิเกลสัน สวยฮะ อ้าวถึงเจอฮะจังหวะนี้ สวย ไม่สวยเท่าไหร่ฮะ ไหนทีมก็สวยขึ้นมาจังหวะนี้เชียร์รันซาชิว เบิร์นตรงนี้มีพันษาอยู่ครับผมสวย ไป และไปชนะทิพย์ธีรศิลป์จ่ายไปทิติพันธ์เบิ้ลไปไหนสุประชัยใจเด็ดเจอวาบิสก้ายังป่าบิสก้ามาได้ด้านในมีธีรศิลป์มาไม่ทันนะธีรศิลป์ ทีมเขายกยาวมาจังหวะนี้โคไว้สวย สวย มาทิติพันธ์ เบิ้ลติชนะทิพย์พลิกหนึ่งทีและจ่ายไปธีรศิลป์เลาะเข้าด้านในและธีรศิลป์ยิงลูกนี้โอ้โหติดอยู่เออตอนนี้ยังไงสวยไม่สวยเท่าไหร่ตอนนี้ได้จานซันโชเบิร์นมาที่เอปอเป้ปอเป้จะเล่นอย่างไรเจอทิติพันธ์มาชะลออยู่ทิติพันธ์เจอหลงแล้วผมตอนนี้และจานซันโชปาดโยเข้ามาตรงนี้ยิงโอ้โหเซฟกาวินครับผมโอ้โหกลับไปฮะ อ่าจังหวะนี้มีอาการแหลกๆนิดนึงครับผม แต่ผมไม่ผมไม่รู้นะตาที่แรกผมใช้เน็ตนะตานี้ผมใช้ Wi-Fi แล้วนะครับผมมานะผมคือลองกันไปนะผมว่ามันเป็นที่เกมมันเป็นที่เน็ตมันเป็นที่อะไรนะครับผมแล้วโอ้ยเซฟได้วันนี้จะเคลียร์ไปก่อนหูยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาใช้บั๊กมันเป็นที่เกมเป็นที่เน็ตเป็นอะไรนะผมตาตาที่แล้วนะผมเจอแบบนี้นะครับ จาที่แล้วเจอไม่กดนะครับผม ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นที่อะไรจาที่แล้วเจอไม่กดนะฮะโอ้โหเกือบโดนตาที่แล้วเจอไม่กดผมใช้แต่เน็ตตานี้ผมใช้ Wi-Fi มาดูว่าผมว่ามันจะเป็นอะไรหรือเปล่าก็เมื่อกี้มีอาการแหลกๆนะผมผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมเจอบั๊กหรือเจอที่เกมหรือเจอที่เน็ตนะไม่รู้เหมือนกันแต่ตานี้ผมใช้ Wi-Fi ตาที่แล้วผมใช้เน็ตนะ ใช้เน็ตมือถือนะผมมา ทีนี้โอ้โหไม่ได้ผมตอนนี้แล้ว The Boy ตัดมาได้บูโน่เฟเดฟโยดมาตอนนี้มีทอมเบียสวย ทิติปัน โอ้โหช้าผมตอนนี้ดิแคนไรดักได้ฟริโกเคียซ่าเบิร์นมาที่ดิแคนไร วาบิซากา สวยผมทิติปันดักได้แต่ก็ทำวาบิสก้าอยู่ ดิเคนไร จากมาตอนนี้เดอะบอยเดอะบอยยิงแล้วนี่หูยกวินนะยังเซฟได้อยู่ตอนนี้บอลไม่ไปไหนโอเคกรรมการยังเป่าหมดเวลาผมทีมขอนำด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผม เอาละครับ ทีมเราไม่มีตัวไหนปรับนะมีชนะรงค์อยู่หนึ่งคนนะฮะแต่ผมขออนุญาตอืม ไม่ปรับแล้วกันนะครับผม มาครับผมมาชมเกมกันต่อแล้วครับผมอ๋อทำไมไม่เคลียร์สักทีละเพื่อน หรือว่าจะทำบั๊กใส่ผมอีก <laughs> ก็ก็ก็ให้มันรู้ไปผมว่าจะแพ้สองตานะผมมาทำเบียร์หยอดมาก่อนนะผมมีชนะรงค์ อ่านว่าชนะรงค์หรือเปล่าคงไม่มั่นใจก็ต้องขอไปถ้าอ่านผิดนะครับผมบุญแฟนเดฟ คืนละครับมาวานบิสไร ไรจ่ายมาตรงนี้ติดชนะทิพย์แล้วแล้วธีรศิลป์จ่ายไปผมที่ชนะรงค์สูงและชนะรงค์ได้เอาที่ชนะรงค์มันจะไปมิเกลสันเบิร์นมาติดไรครับผมอย่างทีมก็ได้สวนขึ้นมาที่เฟรนเดฟออกมาที่เคียซ่าเจอธีรทรบุญมาทันนะผมธีรทรเจอล็อกผ่านอีกแล้วผมและเปิดมาตรงนี้ได้โขง ชนะทิพย์ชนะทิพย์ช้าแล้วครับเจอมาปั๊มแต่สารัตไปปั๊มมาคืนไม่ได้นี่เบิร์ดโอ้โหไม่เข้าใจกับชนะรงค์นะชนะชนะทิพย์ แล้วมาผมที่โรเบอร์สันย้อนหลังไปนิดนึงยังได้อยู่โรเบอร์สันยืนนิ่งแป๊บหนึ่งครับผมจังหวะนี้เลยจ่ายมาตรงนี้อ้าว อ้าว โอ้โห เป็นเหี้ยอะไรครับผมเกมผมงงว่ะทุกคน เฮ้ย นี่มันจะสองตาติดเลยเหรอท่านผู้ชม โอ้โห ตาทีแรกผมใช้อินเทอร์เน็ตนะ เออ แล้วก็เจอคนไม่กด แล้วก็พอผมกดออกก็ปรับแผลแล้วผมก็รอสามสิบนาที แล้วตานี้อ่ะ ผมใช้ Wi-Fi แล้วอ่ะ เฮ้ย โอ้โห เกม เดี๋ยวเรามารอสักพักแล้วกัน ถ้ารอไม่ไหวมันก็กดออกเหมือนเดิมแล้วกันนะครับผม ครับผมตอนนี้ก็หลายนาทีผ่านไปแล้วนะครับ ผมก็เกือบจะครึ่งชั่วโมงแล้วเหมือนกันก็ ผมว่าผมตัดสินใจจะไม่รอแล้วนะครับ ผมก็ปัดไปนะฮะ เฮีย มรสุมชีวิตว่ะ ผมไม่รู้ว่าใครเคยเจอเรื่องแบบนี้หรือเปล่านะ ผมก็ไม่รู้กันถ้าใครเคยเจอสามารถคอมเมนต์บอกได้แล้วก็บอกวิธีแก้ผมหน่อยนะ ผมไม่มีวิธีแก้จริงๆนะ โอ้โคตรเฮีย คือผมไม่รู้ว่าเป็นที่เกมเป็นที่เน็ตหรือมันเป็นที่ทีมตรงข้ามตั้งใจนะผมคือถ้าผมกดออกแบบนี้คือผมแพ้แน่นอนนะร้อยเปอร์เซ็นต์นะผม โอ้ย คือผมไม่รู้วิธีแก้จริงๆนะครับผม นะ ก็ไม่รู้เป็นที่เน็ตหรือเปล่านะเพราะว่าตอนนี้ผมเปลี่ยนมาใช้ Wi-Fi นะตอนที่เล็กก็ไม่กดเหมือนกันผมใช้อินเทอร์เน็ตนะตอนนี้ผมใช้ Wi-Fi นะครับผม เอ้ค่อนข้างคือคือมันตัดสินแบบผมก็รู้แล้วว่าตัดสินแบบไหนนะคือผมแพ้แน่นอนนะครับผม รอดูเลยเนี่ยนะผมก็แพ้แน่นอนนะผมโอ้เกมสุดยอดนะครับผม เอ้ย เชี่ย โอเคผมก็ประมาณนี้ผมก็ฝากหน่อยในการกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งผมด้วยนะครับผมถ้าใครมีวิธีแก้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะผมนะถ้าใครเคยเจอก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เหมือนกันนะขอตัวลาไปก่อนสวัสดีนะครับ